โอเคครับ หลังจากที่เราใส่กระดาษไปเรียบร้อยนะครับอ่ากระดาษของ J&T จะเป็นแบบนี้นะอ่าชิ้นเล็กก่อนแล้วก็ใหญ่ๆนะ ของผมจะปริ้นออกมาทางนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาตั้งค่ากันนะครับ อ่าวิธีการตั้งค่านะครับ ของผมจะเข้ามาตรงนี้นะ ของผมเป็น Windows สิบเอ็ด นะ ผมก็จะเข้ามาตรงแว่นขยายตรงนี้นะ อ่าคลิกเข้ามาแล้วก็พิมพ์ตรงนี้นะครับ P R I N ต้องหาคำว่าเครื่องปริ้นตรงนี้นะ อ่า Printer and Scanner ตรงนี้นะครับให้เราคลิกเข้ามาเลยนะ โอเค พอเราคลิกเข้ามาแล้วเราก็มาหาชื่อเครื่องปริ้นของเรานะ ของผมก็จะเป็นรุ่นนี้นะ xprinter เอ็กซ์ พี ขีด สี่สองศูนย์ บี Boy นะ อ่าเราสามารถคลิกเข้ามาหนึ่งครั้งได้เลยนะ พอมาถึงหน้านี้นะครับ ให้เรามาตรงนี้นะ Printer Property ตรงนี้นะครับ อ่ามันก็จะเด้งมาอีกหนึ่งหน้าต่างนะ ของผมก็จะเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะ ส่วนใครที่เป็นเมนูไทยก็สามารถดูตรงมุมข้างบนนี้นะ ถ้าภาษาอังกฤษก็จะเขียนว่า general นะ ถ้าภาษาไทยก็เขียนว่าทั่วไปนะ ให้เราติ๊กตรงมุมซ้ายบนตรงนี้นะมันก็จะเด้งมาอีกหนึ่งหน้าต่างนะ ต่อมาให้เราเลื่อนมาตรงข้างล่างตรงนี้นะ ก็จะมีเมนูสองฝั่งนะ ให้เราเลือกตรง performance ตรงนี้นะ มันก็จะเด้งมาอีกหนึ่งหน้าต่าง แล้วก็ มาเลือกตรงนี่นะ page setup ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าหน้ากระดาษของเรานะ เราสามารถกำหนดเองได้ตรงนี้นะอของผมมันก็จะเซตไว้ตรงที่สี่คูณหกนิ้วนะ ไอ เอ็น นะ สี่คูณหกนิ้ว ใน อันดับต่อมานะฮะ ตรงนี้นะของผมจะเลือกเป็นอ่า Portrait หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ เพราะว่าของผมอ่ะ มันจะถูกปริ้นอ่าหน้าเล็กออกมาแบบนี้นะสำหรับใครที่ปริ้นหน้าแผ่นใหญ่ๆออกมาก่อนนะ ให้เราสามารถเลือกตรง Portrait ตรงนี้ได้นะ ส่วนของผมแล้วอ่ามันจะปริ้นอ่าตรงแผ่นเล็กออกมาก่อนนะ ผมก็จะเลือก Portrait หนึ่งร้อยแปดสิบ ตรงนี้นะอ่าอันนี้ลูกศรมันยังชี้ลงอยู่นะอ่า Portrait ธรรมดานะ ของผมก็จะเลือกเป็น Portrait หนึ่งร้อยแปดสิบ ตรงนี้นะ อ่าลูกศรก็จะชี้ขึ้นแบบนี้นะอ่าหลังจากนั้นให้เรากดโอเคได้เลยนะ พอเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กากบาทออกได้เลยนะ ให้เราเข้าตรงโปรแกรม J&T ของเราได้เลยนะ ลองสุ่มดูก่อนนะ โอเค test คนนี้ก็ได้อ่า ติ๊กตรงนี้แล้วก็กดพิมพ์สติกเกอร์นะอ่าพอเด้งมาหน้านี้ก็กด enter สองครั้งนะ อ่าอันนี้ก็จะปริ้นออกมาเรียบร้อยนะ กระดาษตรงมุมนะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นอ่ามุมเล็กนะปริ้นถูกต้องนะอ่าแผ่นเล็กเอาบิลให้ลูกค้านะ ที่เหลือก็จะเป็นสองแผ่นใหญ่แบบนี้เอาไว้แปะกล่องนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นวิธีการตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับสำหรับใครที่อ่าติดปัญหาอะไรสามารถสอบถามคอมเมนต์กันได้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ